ผลงานระบบควบคุมและระบบรางรถไฟฟ้าของคนไทยในงานนิทรรศการเทคโนโลยีรถไฟและรถไฟฟ้าใต้ดิน สามารถลดต้นทุนในการผลิตและติดตั้งได้จริงนะครับ แต่ว่ายังติดปัญหาอยู่ที่เงื่อนไขที่ต้องได้รับการรับรองมาตรฐานก่อนจะนำมาปรับใช้จริง ติดตามกับคุณธีรุต นิมโรธรรมครับ
รถไฟฟ้าจำลองขบวนนี้ขับเคลื่อนด้วยระบบ Signaling System หรือระบบควบคุมการเดินรถแบบอาณัติสัญญาณ และควบคุมสถานีจำลองด้วยระบบ Station Management System หรือระบบควบคุมสถานีที่เขียนโปรแกรมขึ้นโดยเด็กไทย จากคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ซึ่งความสำคัญของโปรแกรมนี้จะสามารถดูแลความปลอดภัยและควบคุมการเดินรถได้
อยากให้คนไทยนะครับได้รู้ว่าระบบอาณัติสัญญาณนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในระบบรถไฟนะครับ ซึ่งปกติรถไฟเนี่ยเราจะเห็นแค่ว่ามีเป็นทางเป็นการทางของมันกับตัวรถอย่างเงี้ยครับ ก็คือแต่มีส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญที่สุดในการเดินรถก็คือ ระบบอาณัติสัญญาณเนี่ยแต่คือทุกวันนี้ประเทศไทยเรายังใช้เทคโนโลยีตรงนี้จากต่างประเทศทั้งหมดนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือถ้าเป็นไปได้ก็ในอนาคตก็อยากให้เป็นซอฟต์แวร์ หรือเป็น สิ่งที่ฝีมือของคนไทยเองครับ
อาจารย์ที่ปรึกษาโครงการเล่าว่าโครงการนี้เป็นเพียงแค่การเขียนโปรแกรมเท่านั้น แต่หากพัฒนาเป็นการเขียนซอฟต์แวร์ต่อไป จะทำให้โปรแกรมมีประสิทธิภาพนำไปปรับใช้ได้จริงและช่วยลดต้นทุนแทนการนำเข้าระบบควบคุมจากต่างประเทศได้อีกด้วย
ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นระบบระบบ Signaling หรือว่าระบบการจัดการภายในสถานีเนี่ยทุกวันนี้เราจะใช้บริษัทของชาวต่างชาติใช่ไหมคะทีนี้เราก็อยากจะเหมือนกับเป็นการเริ่มต้นให้กับนักศึกษาไทยหรือว่าประเทศของเราว่าเออเราจะให้เราเห็นความสำคัญตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราทำได้แต่จริงๆก็คือนักศึกษาไทยเราก็ทำได้มันก็จะสามารถช่วยปรับลดงบประมาณขึ้นมาได้ด้วยค่ะ